เรากลับมาอยู่กันใน map ที่จำลองการเป็นแมลงนะฮะ กับ map นี้ที่ชื่อว่า Little World นะครับ ยังจำกันได้หรือเปล่าฮะ map นี้ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมาก มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง โอ้โห แมงป่องสีดำตัวใหญ่ แสดงว่ามีแมลงมาใหม่ แน่นอน มีแมลงมาใหม่ครับ เพียบเลย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เลเวล ก่อนหน้านี้ที่เล่นไปเนี่ยรู้สึกว่าจะอัพแต่พวกเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ ใช่ไหมเฮ้ย อันนี้ก็มาใหม่ใช่ไหมเนี่ย Super Pet อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย Dark Umbra Dragon เท่ดีแฮะ โอ้โห แปดร้อย Robux เราใช้ Pink Trooper อยู่ แปดร้อย Robux แล้วบอส มีมาใหม่ไหม มีเจ้าหนู มีกบ มีเจ้าหนูตัวนี้นะฮะ มีงู มีอ่า spider เอ๊ะ เคยสู้หรือยัง แมงมุม มี Squid Game นะครับ แล้วก็ตุ๊กตาหิมะ อันนี้น่าจะยังไม่เคยสู้ ตู้สัตว์เลี้ยงปกตินะฮะ มี Volcano ด้วย ตู้ Volcano เป็นไดโนเสาร์ มี Legendary ด้วย ใช้ star ใช้ดาวซื้อนะครับ เรามีอยู่หมื่นสองอ่าฮะ อันนี้คือ Mechanic Mechanic เป็นแมลง มี mythical ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ใช้ สองพัน ดาว อันนี้ใช้ สามพันห้าร้อย อันนี้ใช้ สามพัน อันนี้เป็นพวกหมี เป็นไดโนเสาร์ เป็นเพนกวินนะครับ มีอัปเดตมาใหม่เยอะ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาเล่นนาน ขอตัวนี้สักตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน เท่ดี Umbra Dragon แปดร้อย Robux เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกลายเป็นตัวนี้ล่ะ รับ Daily Reward สี่ห้าหก นี่มัน Squid Game นี่ Umbra Dragon พลังเริ่มต้นเท่าไหร่ ดูยังไงนะ ลืม เปอร์เซ็นต์นี้คือต้องเก็บเลเวล ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้อีกสองตัวด้วยฮะ ตัวที่สองไม่ใช่อีกสองตัว boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ได้สองตัว อย่างนั้นก็ตัวเดิมก็ยังอยู่ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไป Umbra Dragon เท่ดีตัวนี้ มีมังกรเป็นสัตว์เลี้ยง ไป ปลดล็อก อ๋อ มีอันนี้ด้วย หาหีบสมบัติ โอ้ อันนี้คืออะไร mini boss ใช่หรือเปล่า เฮ้ย จริงด้วย เมื่อก่อนไม่มี มีแมลงเป็นศัตรูด้วย เพื่อเก็บดาวนี่เอง อ๋อ เอาไว้เก็บดาว โอ้โอ้ตัวอะไรเนี่ย งูเหรอ งูหรือไส้เดือนหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย พลังเยอะด้วย พลังเยอะด้วย พลังเยอะ พลังเยอะตัวนี้ เหมือนกัดช้าแฮะเรา สามร้อยสิบห้าดาว เออ ดาวก็ฟาร์มไม่ยากนะ นี่นี่นี่ Legendary หีบสมบัติ Legendary เลเวลสัตว์เลี้ยงขึ้นเร็วอยู่นะ เลเวลเก้าแล้ว แต่ว่าเลเวลของเราขึ้นช้าฮะ มันต้องบวกคูณสองก่อนใช่ไหม เดี๋ยวนะ boost ใช้อยู่หรือเปล่า ไม่ได้ใช้จริงด้วย นี่ไง boost damage หนึ่งชั่วโมง อ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรเมื่อกี้ โอ้ตัวเบอร์เริ่มเลย แล้วก็ boost เอช พี ด้วยหนึ่งชั่วโมง โอเค อืม แล้วค่าสถานะสัตว์เลี้ยงคูณเท่าไหร่นี่ดูยังไงเนี่ย ของตัวที่เราใส่อยู่มีตัวนี้ บวก หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับตัวนี้บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอสไดโนเสาร์มา ยังไม่เคยสู้ อือฮึ อืม ไม่มีใครมาสู้เลยเหรอ ไปไหนกันหมด ยืนอยู่กับที่เลยนะนาย ไม่ขยับบ้างเหรอ ขี้เกียจเดินเลยไง เดี๋ยวนะเลือดเหลือสองแล้ว <laughs> เราก็ไม่ได้อยู่ในวงนะ โดน damage ได้ยังไง ฮิวมาฮิวมา เออ สู้ไปสู้ไป ลบก่อน เราตีช้า ควรจะตีได้แต่ละที ลดเก้าสิบสามนะครับ เอาโดนได้ยังไงเนี่ย มามามา สุดท้าย ไม่หนีละ กัดก็กัดมาเลยเจ้าไดโนเสาร์ เจ้าทีเล็ก ได้หกหมื่นนะฮะ หกหมื่น เอ็กซ์ พี ได้หนึ่งเลเวล แน่นอน โอเค โอ้ level up เท่าไหร่ สามสิบสี่แล้วครับ เราได้หนึ่งเลเวล กลายเป็นตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย Squid Game อีกแล้วเหรอ ใช่ เหมือนตัวนี้เลย Pink Trooper เนี่ย Squid Game อีกแล้ว <laughs> แต่เหมือนว่าสัตว์เลี้ยงคูณให้ไม่เยอะเลยอ่ะ คูณไม่ค่อยเยอะ ผมว่าฟาร์มข้างนอกดีกว่าฮะ สู้บอสยาก ตัวอะไรเนี่ย ปลาไหลเหรอ อือ อือ ทีนึง โอเค สองร้อยกว่าเลย ดาวฟาร์มไม่ยาก หาหีบสมบัติก่อน ไม่สู้บอสแล้ว นี่ สีม่วง เฮ้ย เพื่อนปล่อยพลังได้เหรอเมื่อกี้ โอ้กลายร่างอีกแล้ว เป็นสีดำ เหมือนเดิม ร่างเดิมแมงป่อง เอ๊ะทำไม map มันค่อยๆโหลดมา เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะ เขาปรับให้มันแบบไม่ lag แน่เลย อืม หีบสมบัติอยู่ไหน ไม่เจอเลยครับ หรือว่าสู้บอสแบบนี้ดี กลับไปที่เมืองก่อน ลองดูว่าบอสอันไหนที่คนเยอะๆ สู้อันนั้นดีกว่า อ่า อันนี้ตุ๊กตาหิมะ มีคนไหม มีไหม ไม่มี ไม่มีใครสู้บอสเลย ไม่มีใครสู้บอสเลยครับ คนไปไหนกันหมดอ่ะ เอ๊ะ ตอนแรกไม่มีใช่ไหมโซนนี้ เป็นเหมือนรังปวกฮะ ข้างใน เดินเข้าไปได้ นี่แมลงต้องอยู่อย่างนี้ เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ ตัวใหญ่ บอสครับ Queen Ant ราชินีมด โอ้ ตีข้างบนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เละเลย หีบสมบัติไม่เจอเลยอ่ะ อ๋อ นี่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  สีม่วง อืม โอ้ ตัวอะไรเนี่ย เรากลายเป็นหอยทาก กลายพันธุ์ฮะ มันเหมือนด้วง มันเหมือน เออ หอยทากก็หอยทาก โอเค ตัวใหญ่ขึ้น ดูสัตว์เลี้ยงหน่อย เราอีโวได้ แต่ว่าต้องใช้ตัวใช่ไหม ใช่ฮะ ต้องใช้อีกสองตัวครับ อ๋อ เรามีตัวนี้อยู่ แมกมาแอน เราลองอีโวตัวนี้ดู ตัวนี้นะครับ ใช้เจ้าตัวนี้ กับตัวนี้ พิงทูเปอร์ กับเพชรอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า มา เอ๊ะ กลายเป็นสีม่วง ตัวนี้ ยังอีโวได้อีกเหรอ ยังอีโวได้อีก เป็นสีฟ้า เรามาเปิดตู้ดู ตู้ที่แพงที่สุดคือตู้นี้ Volcanic สามพันห้าร้อย ดาวนะครับ เปิดมา ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ยังไม่รู้จนกว่าจะ อ๋อ <laughs> ต้องอันนี้อีกทีหนึ่ง คือต้องรออีกนะฮะ กว่ามันจะออกมาเป็นตัว แต่ถ้าเกิดใช้ แปดสิบ Robux เปิดได้เลย มีอย่างนี้ด้วย อ่ะฮะ ออกมาเป็น นี่ไง Red Evil Dragon ระดับอะไร ระดับแรฮะ โอเค Red Evil Dragon นะฮะ กับเจ้า Dark Umbra Dragon Evo มาแล้ว ไปฟาร์มต่อ เหมือนจะ spawn น้อยลงนะหีบสมบัติ ไม่เจอเลย เจอแต่พวกแมลง แมลงให้แต่ดาวอ่ะ โอ้ สีม่วง ตัวเดิม ดูเท่ขึ้น มังกรตัวเล็ก แมลงตัวใหญ่กว่ามังกร นี่อะไรเนี่ยข้างบน อะไรนะ ก็อดซิลล่า <laughs> เฮ้ย damage น้อยลงอ่ะ สู้กับพวกนู้น เก้าสิบห้า สู้ก็อดซิลล่า ห้าสิบห้า นี่ แต่เราสู้นายได้นะก็อดซิลล่า ยิงเลเซอร์เหรอ โอ้ย เลือด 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 โดน โดนอะไรเนี่ย โอ้ย สู้นานมาก เอาไว้ก่อนแล้วกัน มีก็อดซิลล่ามาด้วยนะฮะ <laughs> ไม่น่าเชื่อ อีกเลเวลหนึ่งมา ดูซิตัวต่อไปเป็นยังไง ถ้า เก้าสิบเก้า Robux เนี่ยโอเคอยู่นะ อันนี้ สามร้อย เลยอะ หนึ่งเลเวล กลายมาเป็น โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวเป็นกวางเหรอ กวางแมงป่อง เขาเนี่ยกวางแน่นอน มีสีสันด้วย ตัวอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ โอเคครับ นี่คือ Little World นะฮะ แวะกลับมาดูว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ